วันนี้วันที่ 29 เดือน 3 เดือนมีนาคม 2558 นะคะ เรามาเรียนเรื่องของ เหตุอีกครั้งหนึ่ง การจำแนกเหตุ การจำแนกเจตสิกโดยเหตุ ว่าโดยคหิตัคคหนนัย หลักสูตรของอภิธรรมโชติกาวิทยาลัยอชวนะคะหน้า13 12 13นะ หน้า12และหน้า13มาดูหน้า12ก่อน การจำแนกเจตสิกโดยเหตุที่ว่าโดยคหิตัคคหนนัย คือเจตสิกที่เป็นในที่นับแล้วนับอีกนะคะ ในที่นับแล้วนับอีก หมายความว่า นะคะ การที่จะนับเหตุเนี่ย เราก็ต้องมานับสมมติว่าเรานับที่นี่เสร็จแล้วเราต้องมานับตรงนี้อีกอย่างนี้นะคะนับตรงนี้เสร็จก็มานับตรงนี้อีก จิตใดที่มีเหตุเราก็ไปนับ ตรงนั้น นะนับตรงนั้นนับตรงนี้แล้วนับตรงนี้อีกนับตรงนี้แล้วนับตรงนี้อีกอย่างนี้นะคะเรียกว่านับแล้วนับอีกทีนี้เรามาดูก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนรู้ในเนื้อหา ตรงนี้นะคะเราก็มาดูภาพจิตก่อน ดูจิตก่อน ว่าจิตแต่ละกลุ่ม แต่ละดวง เขามีเหตุประกอบได้เท่าไหร่ อย่างนี้นะคะจิตแต่ละกลุ่มแต่ละดวง มีเหตุเกิดอยู่กับเขาได้เท่าไหร่ นี้เราก็มาดูในอกุศลจิต12ก่อน อกุศลจิต12แบ่งจิตออกเป็น3กลุ่ม ก็คือโลภะมูลจิต8โทสะมูลจิต2โมหะมูลจิต2นะคะในโลภะมูลจิต8นั้น มีเหตุเกิดร่วม2เหตุคือโลภะเหตุกับโมหะเหตุนะคะและในโทสะมูลจิต2ไล่จิตลงมานะคะ
โมหะเหตุ
โทสะมูลจิต2มีเหตุเกิดร่วม2เหตุคือโทสะเหตุกับโมหะเหตุอย่างนี้นะคะส่วนโมหะมูลจิต2ดวงมีเจตสิกเกิดร่วม1เหตุคือโมหะเหตุนะสังเกตให้ดีนะคะว่าจิต12ดวงนี้
สองเหตุ โทสะเหตุกับโมหะเหตุ โม หะเหตุ
ไม่มีเหตุประกอบไม่มี มีเหตุทุกดวง แล้วแต่ว่าจิตดวงนั้นจิตกลุ่มนั้นจะมีเหตุเกิดร่วมเท่าไหร่เนี่ยนะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างว่าเดี๋ยวยกตัวอย่าง ใน โลภะมูลจิตดวงที่1กันนะ โลภะมูลจิตมีทั้งหมด8ดวงใช่ไหมคะใน8ดวงนั้นมี2เหตุนะทีนี้ปีกกาเนี่ยบางทีมันมองไม่เห็นจะต้องเอาออกมานิดนึงขยายความนิดนึงตอนนี้จะยกตัวอย่างโลภะมูลจิตดวงที่1นะคะยกตัวอย่างโลภะมูลจิตดวงที่1ออกมา โลภะมูล โลภะมูลจิตดวงที่1มีเจตสิกประกอบอยู่เต็มที่19ดวงนี่นะมีเจตสิกประกอบ19ดวงใน19ดวงก็คือ อัญญสมานะ เจตสิก13โมจตุกะเจตสิก4โลเจ โลภะเจตสิก1ทิฏฐิ เจตสิก1นี่นะคะ นะ โลภะมูลจิตดวงที่1ยกตัวอย่างโลภะดวงแรกเลยนะคะ มีเจตสิกเข้าประกอบเกิดร่วมเกิดพร้อมกัน19ดวง ใน19ดวงก็คืออัญญสมานะเจตสิก13โมจตุกะเจตสิก4โลภะเจตสิก1ทิฏฐิเจตสิกอีก1ทีนี้ถ้ามองยังไม่เห็นว่าโมจตุกะ4มีอะไรบ้าง เราก็ต้องมาขยายความตัวนี้ว่ามีอะไร มี4ดวงก็คือโมหะ โมหะเจนะโมหะอหิริกะอโน
อโนตตัปปะ
ตัปปะแล้วก็อุทธัจจะ
ทัจจะ
นะ4ดวงนี้นะคะ4ดวงนี้มี ขยายความออกมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะหาเหตุที่เกิดร่วมในจิตดวงหนึ่งดวงหนึ่งนะคะตอนนี้เจอแล้ว โมหะ เจตสิกเป็นโมหะเหตุ เพราะเหตุมีทั้งหมด6โลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุ3เหตุนี้เป็นเหตุที่เกิดประกอบอยู่ในจิตที่เป็นอกุศลจิต12ดวง3เหตุนี้เป็นเหตุดี ไปเกิดประกอบคละกันตามสมควรในจิตทั้งหมด59หรือ91ดวงตรงนี้ ยังไม่ได้แยกปัญญานะฮะถ้าปัญญาก็ แยกออกมาต่างหากอโลภะอโทสะนี่อยู่ใน59หรือ91ดวงนี้ทุกดวงเลยนะฮะตั้งแต่มหากุศลจิตเป็นต้นมา มีทุกดวงแต่ถ้าว่าโดยปัญญาอโมหะเหตุเนี่ยอโมหะเจตสิกเนี่ยประกอบได้ในจิต47หรือ79ดวง47หรือ79ก็ต้องเป็นญาณสัมปยุตใช่ไหมฮะตั้งแต่มหากุศลญาณสัมปยุต4มหาวิบากญาณสัมปยุตจิต4มหากริยาญาณสัมปยุตจิต4มหาคตจิต27โลกุตระจิต40นะคะเพราะฉะนั้นจิตที่มีปัญญา ก็วิ่งไล่ลงมาตั้งแต่ตรงนี้นะคะ อย่างนี้นะ ปัญญาเข้าประกอบได้หมดทุกดวงใน47ดวงนี้ นะคะตอนนี้ยกตัวอย่างแค่ดวงที่1ตรงนี้ก่อน มีเจตสิกประกอบเต็มที่19ดวงใน19คืออัญญสมานะเจตสิก13อัญญสมานะเจตสิก13ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการวิตกวิจารอธิโมกวิริยะปีติฉันทะใน13ดวงนี้นะคะ เข้าประกอบในจิตดวงที่1เนี่ยทุกดวงเลย นะไม่มีเว้นนะคะ แล้วนอกจากจะมีอัญญะ13แล้วมีโมจตุกะอีก4อยู่นี่อ่ะ โมจตุกะ4อยู่นี่ พวกนี้นี่เป็นอกุศลเจตสิก14นะ โมหะ อหิริกา อโนตปะอุทธัจจะเนี่ยมา4มาเป็นทีมเลยมาหมด หลังจากนั้นมีโลเจโลภะเจตสิกดวงนี้ นะ โลภะเจตสิกดวงนี้มา เข้าประกอบ1ดวง ทิฏฐิเจตสิกเข้าประกอบอีก1ดวงทิฏฐิอยู่นี่ ใช่ไหมฮะ โลภะทิฏฐิมานะเห็นไหมอันนี้ตัวทิฏฐินะคะ แสดงว่า13ดวงนี้มา4ดวงนี้มานะ อันนี้อีก2ดวง แค่นี้ค่ะ19เห็นไหมเนี่ย โมจตุกะ4มาเต็มที่เลยทีนี้เราก็หาตัวเหตุ เรามาหาตัวเหตุครบไหม19ครบไหมฮะ13 17 18 19นะ เรามาหาตัวเหตุว่าในโลภะมูลจิตดวงที่1ที่บอกว่ามีเหตุอยู่2เหตุ ก็มาดูสิว่าเขามี2เหตุจริงไหม นี่
โมหะ
โมหะเจตสิก1เป็นโมหะเหตุใช่ไหมฮะ และโลภะ เจตสิกอีก1เป็นโลภะเหตุเนี่ยตัวนี้เป็นโมหะเหตุ อันนี้เป็นโลภะ เห็นไหมเนี่ยเจอแล้ว อย่างนี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างแค่ดวงที่หนึ่ง ถ้าอีก7ดวง ในโลภะมูลจิตใช่ไหมคะอีก7ดวงที่เหลือ เหมือนกันไหมคะ ถ้าว่าโดยเหตุเหมือนกันไหมเท่ากันนะได้2เหตุเท่ากัน
โอเค
2เหตุเท่ากันเพราะว่าดวงไหนไม่มีโลภะไม่มี นะดวงไหนไม่มีโลภะเจตสิกเนี่ยไม่มีมีทุกดวง ดวงไหนไม่มีโมจตุกะเจตสิก4ไม่มีมีทุกดวง ไอ้นั้นโมจตุกะก็มา4โลภะเจก็มา หาง่ายละ พอโมจตุกะ4มาต้องแยกออกมาให้เห็นเหตุ โมหะเจตสิกเป็นโมหะเหตุโลภะเจตสิกเป็นโลภะเหตุ เจอแล้วนะคะตกลงก็เห็นแล้วว่าใน8ดวงนี้มีเหตุเต็มที่2เหตุคือโลภะเหตุกับโมหะเหตุ
กับโมหะเหตุ
อย่างที่เคยพูดเอาไว้ว่าในขณะที่มีความยินดีอยากได้ใคร่ทะยานอยากในอารมณ์ ยินดีอยากได้ติดใจใคร่ทะยานอยากในอารมณ์ตัวนี้นะคะ เป็นตัวโลภะเจตสิกเนี่ย เป็นตัวตัณหา เป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์ตัวนี้นะ ขณะนั้น โมหะเจตสิกซึ่งมีสภาพที่ไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงเกิดขึ้นมาเขารู้อย่างอื่นอย่างเช่นรู้ในสิ่งที่ปัญญาเขา ไม่รู้นะเขารู้ต่างแตกต่างกัน ปัญญารู้ความจริงแต่โมหะเจตสิกรู้ไม่จริงอย่างรู้บัญญัติ ปัญญาเจตสิกรู้ปรมัตถ์ เห็นไหมปัญญาเจตสิกรู้ปรมัตถ์เนี่ยนะตัวปัญญาเนี่ยนะเขาไปรู้ปรมัตถ์ ปรมัตถ์ก็คือรู้รูปนามขันธ์ห้าตามความเป็นจริง แต่โมหะเจตสิกเนี่ยเขาไม่รู้ในทุกข์ สมุทัยนิโรธและก็มรรคเขาไม่รู้สิ่งเหล่านี้ ทุกข์ก็คือว่าโดยขันธ์ก็มี รูปขันธ์วิญญาณขันธ์สัญญาขันธ์นะสังขารขันธ์อยู่ในนั้นนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่เขาจะไม่รู้ขันธ์ห้าแต่เขารู้บัญญัติว่าเป็นฉันเป็นเธอ เขารู้อย่างนั้นเขารู้เป็นบัญญัติ เป็นชื่อนั้นชื่อนี้ รู้ต่างกันจากปัญญาใช่ไหมปัญญารู้ของจริงปัญญารู้ว่าความเป็นเราไม่ใช่เรา อย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วไม่ใช่เราเป็นแต่สภาพขันธ์ห้าซึ่งเป็น ผลที่ได้จากอดีตเหตุ อดีตเหตุเคยทำไว้ สั่งสมบุญกุศลเอาไว้ ใกล้จะตายนะพอใกล้จะตายมานิมิตดี สามารถส่งให้เกิดมาเป็นมนุษย์มีรูปร่างลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ บัญญัติว่าเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยนะหน้าตาเราเหมือนกันทุกคนเลยนะฮะ เหมือนกันไหมอ่ะก็มีคิ้วเหมือนกันใช่ไหมมีตาสองลูกเหมือนกันมีหูเหมือนกันเหมือนกันนะฮะแต่ไม่เหมือนแล้วแต่ว่าใครทำกรรมอะไรไว้ แล้วผิดแผกแตกต่างไปด้วยความพิสดาร ของกรรมที่ทำไว้อีกทีหนึ่ง ไปเกิดในตระกูลไหน ตระกูลที่สูงส่งตระกูลที่กลางๆตระกูลที่ต่ำลงมาอยู่ที่อำนาจวาสนาบารมีที่ตัวเองได้เคยสั่งสมเอาไว้เรื่องของการให้ทาน เรื่องของการให้เพราะไปอยู่ที่ดีเพราะทำเหตุปัจจัยที่เกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยสี่ไว้ดีให้อาหาร ให้เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่ทำบุญเอาไว้ดี เมื่อทำบุญด้วยปัจจัยสี่เอาไว้ดีเกิดมาในภพภูมิใหม่ก็จะมีสิ่งดีๆตามมา